เอโยสวัสดีนักท่องเวลาทุกคนกันด้วยนะครับ กว่าที่ทุกคนจะได้มาดูคลิปนี้กันเนี่ย ก็อาจจะผ่านไปเป็นวัน เป็นเดือน หรืออาจจะผ่านไปเป็นปีแล้วก็ได้นะครับ ถ้าใครกำลังดูคลิปนี้อยู่เนี่ย ก็ช่วยกดไลค์ กดติดตาม แล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์กันด้วยนะครับว่าทุกคนเนี่ยดูอยู่ในวันที่เท่าไหร่ เดือนอะไร แล้วก็ปีอะไรนะครับ ถ้าทุกคนกดไลค์ กดติดตาม แล้วก็คอมเมนต์กันเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ย ก็ไปดูคลิปพร้อมกันเลยดีกว่านะครับ ร้าน MARU SHOP มาพร้อมกับบริการสุดน่ารัก มีบริการเติม Robux ให้ rate สูงแบบไม่เกรงใจใคร มีบริการกด game pass ไม่ว่าจะเป็น map Blox Fruits map King Legacy Anime Adventure ถ้าใครอยากได้รับบริการน่ารักน่ารักแบบนี้นะครับ ก็สามารถเข้าไปดูกันได้เลย ลิงก์อยู่ใต้คลิปเลยครับ ร้าน LAWABUX มาพร้อมกับบริการเติม Robux สุดเดือด สุดร้อนแรง แถมยังมีบริการกด game pass ใน map ต่างๆ เช่น map Blox Fruits map King Legacy Anime Adventure ถ้าใครอยากได้รับบริการเดือดๆแบบนี้เนี่ย สามารถไปดูกันได้นะครับ ลิงก์อยู่ใต้คลิปเลย ร้านแม็กไก่ตันศูนย์รวมไก่ตันราคาสุดคุ้ม มีให้เลือกตั้งแต่หลัก10ไปจนถึงหลักร้อย ถ้าใครสนใจนะครับ อยากจะได้ไก่ตันสักตัวหนึ่งเนี่ย ก็สามารถเข้าไปดูกันได้นะครับ ลิงก์อยู่ใต้คลิปเลย เอโย hello guys what's up dude โอเคครับทุกคนครับ ก็อยู่กับผมต้นไม้จากช่องต้นไม้สตูดิโอนะครับ ในคลิปวิดีโอนี้นะครับทุกคนครับ ทาง RIP ดานะครับ ก็ปล่อย spoil มาให้พวกเราอีกแล้วนะทุกคน บอกได้เลยนะครับว่าช่วงนี้เนี่ยปล่อยทุกวันเลยนะครับ ปล่อยแบบไม่พัก ให้พวกเราเนี่ยมีข่าวสารได้ติดตามกันทุกวันเลยนะครับ มันก็เป็นอะไรที่ดีเนาะ ตื่นเต้นนะครับ ตื่นเต้น อารมณ์ประมาณว่าเฮ้ยวันนี้จะ spoil อะไรออกมาให้ดูอีก และนี่นะครับทุกคนก็คือ spoil ล่าสุดของ RIP Inda เลยนะครับ ทุกคนเห็นอะไรในรูปภาพนี้บ้าง ตอนแรกนะครับ ส่วนตัวผมเองเนี่ย ผมก็สังเกตที่ดาบ เพราะว่ามันถือดาบคาเวนดิสอยู่ใช่ไหม ผมก็คิดว่า เอ้ย อาจจะเป็น spoil อะไรเกี่ยวกับดาบคาเวนดิสนะครับ แต่พอดูไปดูมานะครับ ผมไปเห็นชื่อใช่ไหม ไอชื่อตรงนี้เนี่ย แล้วมันมีเลเวลตามหลังอะแสดงว่าไอเนี่ยต้องเป็นบอสนะครับ บอสตัวนี้น่าจะเป็นบอสใหม่ แต่ตอนแรกผมก็ไม่คิดว่าจะเป็นบอสใหม่ ตอนแรกผมคิดว่ามันจะเปลี่ยนโมเดลบอสคาเวนดิสหรือเปล่า เพราะว่ามันถือดาบคาเวนดิสนะครับ มันก็ไม่น่าจะเป็นตัวอื่นไปได้แล้ว ผมไปดูมาบอสคาเวนดิสเนี่ยมันเลเวล 1950 แต่ไอ้บอสตัวนี้นะครับที่ถือดาบคาเวนดิสมันเลเวล 2,000 แสดงว่า NPC ตัวนี้เนี่ยน่าจะเป็น NPC ใหม่นะครับทุกคนครับ โดยความคิดส่วนตัวของผมนะ แต่ทุกคนคิดว่ายังไงครับ คิดไปทางเดียวกับผมหรือเปล่า หรือทุกคนจะมองว่าเป็นอย่างอื่น อ่ะก็ไม่ผิดเนาะ เพราะว่าความคิดส่วนตัวนะครับ เพราะอันนี้มันเป็นการ spoil เขาปล่อยออกมาให้พวกเราเนี่ยได้เดากันนั่นเองนะครับ สรุปเลยนะครับทุกคนครับ ไอ้บอสตัวนี้เนี่ยเท่าที่ผมดูจากรูปภาพอ่ะ มันน่าจะเป็นบอสแน่ๆแล้วล่ะ แต่ทีเนี้ยมันจะเป็นบอสของอะไรนะครับ เพราะว่าเลเวลมันแค่ 2,000 เอง จะเป็นบอสที่อยู่เกาะใหม่ก็ไม่ใช่เนาะ เพราะว่าเกาะใหม่เลเวลมันก็ต้องเยอะกว่านี้ หรือว่าอาจจะเป็นบอสอีเวนต์นะครับ ก็อาจจะเป็นไปได้เหมือนกัน หรืออาจจะเป็นบอสลับ หรืออะไรก็ไม่รู้สิ <laughs> อันนี้คือผมเดานะครับทุกคนครับ โอเคครับทุกคนในคลิปวิดีโอนี้เนี่ยก็มีเพียงเท่านี้เลยละกันนะครับ ก็อย่างที่ผมบอกนะครับว่าอันนี้เป็นแค่การคาดเดาเท่านั้น เพราะมันเป็นสปอยเขาปล่อยออกมาให้พวกเราเดา ทุกคนก็สามารถที่จะคอมเมนต์เดาได้เลยนะครับว่ามันคืออะไร หรือทุกคนเนี่ยมองเห็นอะไรในภาพบ้างนะครับลองคอมเมนต์มาพูดคุยกันดูเนาะเพื่อจะได้ ทฤษฎีแนวคิดใหม่ๆนะครับ สำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อนละกันนะครับ สวัสดีครับผมไปแล้วครับ บ๊ายบาย
やぶれかぶれのやぶ医者が竹やぶの中へすったこらさ。やぶから棒にすったこらさ。やぶれたらぶれてもってすったこらさ。やぶれかぶれのやぶ医者が。